ครับ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับกราบสวัสดี ช่วงยามแลงครับสำหรับที่นี้กาสีนำพา พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มาชมงัวกำลังคลอดลูกครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวลูกคอกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผลผลิตจากแม่นี่ครับงัวกกงัวเข้าลูกตัวที่14 15นี่ลูกสาวมันก็ได้ลูกแล้วครับบัดนี้ครับ เอากำลังเบ่งแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามัน โดนก็สิได้เข้าไปคลอดซอยแล้วครับพี่น้องครับกำลังมึงจังหวะมันอยู่ครับ แต่ว่าผมทำขวดมาหลายตัวเลยครับของนี้ครับ อืด กำลังเบ่งอยู่ครับพี่น้อง ได้ผูกเข้าหน่อยวะต้อม อันนี้ท้องแรกนี่ปล่อยเครื่องพอคุ้มคอกคุ้มฝูงเลยครับพี่น้องครับง้อเลี้ยงน้ำกัน เนี่ยผู้ใดว่า เลี้ยงงัวไทยผสมบามันบ่ได้ครับนี่มีแต่ผสมบามันแหล้วครับ
คุณหมอสิเป็นจั่งใด จะเรียนบ่รอ
ผูกไว้เผื่อเข้าไปดึงมันถึงยังไม่เนี่ย ช่างมัน ผูกยานไว้ให้มันนอนได้
โอ้หลายปีนี่บ่เห็นงัวอยู่
เบงเบงลูกเบง เดี๋ยวจะไปทำนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะ ทำขวดง่วนครับ กราบสวัสดีครับ